ที่สภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาตำรวจได้รับแจ้งเหตุรถทัวร์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกิดไฟลุกไหม้บนถนนมิตรภาพคู่ขนานเยื้องกับสวนสาธารณะเขาแคนเขตเทศบาลเมืองปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้รถทัวร์สีส้มทะเบียน สามสามสี่เก้าสี่สี่ กรุงเทพมหานครมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจำนวนมากพบนักท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบ คนเป็นชาวอินโดนีเซียต่างหนีออกจากรถกันชุลมุนซึ่งทุกคนปลอดภัยจากนั้นรถดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำสกัดโดยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบพบว่าไฟไหม้รถเสียหายทั้งคันจากการสอบถามนายอภิชาติลินดาอายุ สี่สิบหก ปีซึ่งเป็นโชเฟอร์ให้การว่าได้นำรถท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ห้าสิบ คนมาท่องเที่ยวที่ปากช่องและพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ก่อนเกิดเหตุได้นำนักท่องเที่ยวมาทานข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆที่เกิดเหตุขณะที่นำรถไปจอดบนถนนมิตรภาพคู่ขนานมีนักท่องเที่ยวตะโกนว่าไฟไหม้ภายในรถช่วงท้ายทำให้ต่างคนต่างหนีเอาตัวรอดออกจากรถก่อนที่ไฟจะลุกไหม้รถวอดทั้งคันกระทั่งมีรถดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือโชคดีนักท่องเที่ยวปลอดภัยเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรเพราะรถใช้น้ำมันไม่ได้ใช้แก๊สซึ่งตำรวจจะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินการต่อไป